เอาละครับผมก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะทำการเอาเจ้า เนี่ยอีซูคันนี้นะผมไปทำการ วิ่งทรายกันต่อแล้วกันนะผมโอ้โหคนขอมาเยอะมากนะผมนะคิดถึงว่างั้นนะผมนะไปเดี๋ยวดูกันเลยนะผมเดี๋ยวดูกันขับแบบสมจริงเลยแล้วกันนะผมขับอะไรวะขับรถดำดิ <laughs> ขับรถดำแบบจอยอ่ะเคยเห็นไหมไม่เคยเห็นก็เห็นเลยนะผมนะขับรถดำแบบจอยนะผมไปกันเลย โอ้ยเดี๋ยวพาจวดมาแป๊บเดียวนะผมมันวิ่งเป็นร้อยเลยแหละ นะผมเดี๋ยวเป็นสต็อกดินที่เดิมนะผมแต่ว่าผมไม่รู้ผม คลิปนี้น่าจะไม่ได้สต็อกครับผมคลิปนี้น่าจะได้วิ่งไปแล้วก็ ตักทรายใส่เฉยๆนะครับผมเพราะคิดว่ามันน่าจะนานมากนะครับ เดี๋ยวผมสำหรับคนที่ขอสามชาติมาแล้วกันนะผมก็จัดให้เลย สามชาติทั้งคลิปโอ้โหมึงบ้าแล้วบอกว่ากูกดสามชาติทั้งคลิป ฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม นะครับผม แม่จวดกันเลยเดี๋ยวผมพาจวดครับผมนะทางแค่นี้ง่ายๆเอง เดี๋ยวพาจวดเดี๋ยวพาจวดยิ่งขับจอยตรงนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย ครับผม คือวิ่งจนจำทางได้อ่ะ แถวบ้านเรียก วิ่งจนทางเป็นโศกนะครับผมนะ ก็คือวิ่งจนทางเงาอ่ะนะครับผมวิ่งบ่อยมากครับผมนะ วิ่งบ่อยมากแล้วกันนะผม เนี่ยผมว่าจวดเลย นะวิ่งง่ายมากครับทางเส้นนี้ ยิ่งจอยตัวนี้ยิ่งขับง่ายกันเลย นะครับผมนะนี่ คือ เหียใส่เกียร์โฟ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 เลยทีเดียวนะผม ดูวิ่งเป็นร้อยเหยียบเป็นร้อยอ่ะดู เร็วขนาดไหนอ่ะโอ้ เหยียบเป็นร้อยเลยครับทุกคนครับโอ้โห ไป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  สวัสดีครับลูกพี่ครับสวัสดีครับ ชนดีนี่มีปิวอ่ะ โค้งนี้ไม่ต้องผ่อนครับไร้สาระครับทุกคนครับไปได้เลยครับทุกคน นะไม่ต้องผ่อนหรอก คือจอยตัวนี้มันดีอยู่แล้วสามารถบังคับได้ แต่ว่าอาจจะมีตกทางกันบ้างแล้วกันนะผมนะ ดูจะจำทางเลี้ยวได้ไหมจำได้แล้วเลี้ยวซอยหน้าโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ มาแล้วผมถึงแล้วครับบ่อทรายถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วจ้า เอ้ยมาแล้วครับผม คือผมคิดว่ามันไม่น่าจะขึ้นบ่อได้เดี๋ยวเราทำทางใหม่ดีๆก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอทำทางก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ขออนุญาตทำทางหน่อยแล้วกันนะผม เดี๋ยวล็อกลูกไว้ดีๆก่อนนะครับผม โอเค ดับเครื่องไว้เดี๋ยวขอทำทางก่อนแล้วกันนะผมทำทางให้มันดีๆก่อน เนี่ยตรงทรายตรงนี้เดี๋ยวกรอบขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันนะผมนะ วันนี้ก็อยู่กับลิปแฮร์926เหมือนเดิมแล้วกันนะผมน้ำหนักปฏิบัติการประมาณ น่าจะ26ตันนะผมนะก็26ตันเลยแหละ เร่งเครื่องดิ นั่นแหละ มา ขออนุญาตทำทางก่อนแล้วกันนะผม โอ้รถแม่งเร็วชิบหายเลย อะไรวะเนี่ยมึงไปทำอะไรมาวะเนี่ย เร็วชิบหายเลย ผมว่าตักทรายตรงนี้ใส่รถดัมเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ว่ะมานี่เลยมานี่เลยลูกพี่ มานี่เลยมานี่เลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ว่ะหัวดีนี่ว่ะฉลาดนี่ดีว่ะ ฉลาดเกมโกงนี่ว่ะ แล้วผมจะถอยขึ้นไปไงวะเนี่ย ผมจะขึ้นไปไงวะเนี่ย เฮ้ยอย่าไปชนรถเขา เดี๋ยวเราปลดล็อกลูกก่อน เดินขึ้นมา เดินหน้าขึ้นไปแล้วก็ถอยลงมา วันนี้ไม่ได้นั่งแท่นครับผมนะวันนี้ไม่ได้นั่งแท่นก็เอาแบบสดๆนี่เลย ผมคิดว่ามันจะขึ้นอันนี้ไม่ไหวอ่ะขึ้นเนินไม่ไหวอ่ะ ผมว่าไม่น่าไหวว่ะทุกคน โอเค จอดติดเครื่องไว้อย่างงี้แหละผมคิดว่าไม่น่าไหวอ่ะ นะครับผม ไม่ไหวจริงๆหรอกผมว่านะ นี่ มือนี่ครับผมเราก็ต้อง เราเทไปได้เลยครับ เราไม่ต้องไอ้นี่เราไม่ต้อง ตักกองไปข้างหน้าเราตักเทได้เลย นี่ ว้าเสียงแต่ โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นไว้ แวบเด้ ตักเทเลยแล้วกันนะผม คือเราไม่ต้องไอ้เนี่ยผมตอนแรกผมว่าจะดันทรายอ่ะดันทรายไปข้างหน้าแล้วให้รถถอยไปแล้วก็นั่งแท่นไม่ต้องครับนะ เปลี่ยนแผนแล้วตักเลย ตักเทไปเลย อุ้ยโดน คือที่นั่งมันสูงเกินไปเนาะครับผม คือถามว่าสวิงมาทางนี้ได้ไหมก็สวิงได้ครับมันไม่มีมันไม่เป็นไรครับ คือมันไม่ได้ลำบากอะไรครับ คือถ้าขับแบบนี้ตักแบบนี้อาจจะช้าครับผมช้ากว่านั่งแท่นเยอะ เยอะแบบเยอะมากเลยแหละครับผม เพราะว่ามันสวิงกลับหลังไงครับผมสวิงกลับหลังมันก็จะช้านะครับทุกคน เอารถคันนี้บรรทุกได้70,000ใช่ไหมดูบุ้งกีเราจะตักได้เท่าไหร่ บุ้งกีหนึ่งบุ้งกีตักได้ 2,000 โอ้โห น้อยมากครับดูสินานแค่ไหนกว่าจะครบ70,000นะทุกคน คิดดูนะครับผม เราอยู่ที่บ่อทรายเหมือนเดิมนะครับ ลิปแฮร์ก็ยังไม่ไปไหนครับผมก็คือฮีโร่แม็กไปแล้วครับทุกคนครับฮีโร่แม็กตักไม่ดีครับทุกคน ฮีโร่แม็กตักไม่ดีไปแล้ว ไม่แรงซะด้วย ดันรถไม่ได้ครับ ฮีโร่แม็กตักไม่ดีถามว่าลิปแฮร์ตักดีไหมก็พอใช้ได้นะ ถ้าจะให้ดีต้องเป็นโกเบนะครับโกเบก็ตักไม่ดีอ่ะให้ดีที่สุดคือดูซานครับก็คือไม่กระดกแล้วก็ตักดี ไม่กระดกแล้วก็ตักดี แคทน่ะ ตักดีครับตักดีมากเลยแต่ว่ากระดกครับ โกเบไม่กระดกครับแต่ว่ามันเด้งครับทุกคนครับโอ้คือมึงเสียเยอะ คือเสียกับทุกรุ่นอ่ะแต่ลิปแฮร์ไม่มีข้อเสียนะ ลิปแฮร์ยังไม่เจอข้อเสียนะครับ โอ้เจ ลิปแฮร์ยังไม่เจอข้อเสียนะครับผม เฮ้ยถือว่ามันเร็วอยู่นะทุกคนเอ้ย ถือว่ามันยังเร็วอยู่นะเนี่ย คือมันสวิงเร็วมากเลย ทรายยังเหลืออยู่เลยในเมื่อกี้ ลืมดู ถือว่าสวิงเร็วมากเลยครับ คือสวิงมาแต่ละรอบเราต้องตักให้เต็มบุกี้นะทุกคน คือมันจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะครับ ถือว่าสวิงเร็วอยู่นะ เดี๋ยวให้รถถอยมาอีก เอาตรงนี้ ปึ๊บ โอ้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ถอยไปอีกเลยลูกพี่ เอาแล้วกูอยู่ตรงไหนอะทีนี้ อ๋อนี่ไง ผมว่าโดดลงเอาดีกว่า ขี้เกียจหา โอเค ดูมองภายนอกกันบ้างแล้วนะผมสลับกันไป เอ๊ะดูข้างนอกมันเอ้ย ตุดชน ดูข้างนอกทำไมมันดู สวิงช้าๆ ดูข้างในมันเร็วจังวะ แฟบ นี่โหย สุดจัดนี่ รีบแห่นะผมรีบแห่นะครับ จวดครับผมจวดนะครับ เงียบโอ้โหเพลินจัดอ่ะทุกคนเพลินจริงนะ ขับแมคโคร ตักทรายครับผมตักทรายนะครับ ถ้าเล่นด้วยกันนี่ให้ผมตักนี่แล้ว มีคนแบบล้อให้ดิโอ้โห สุดยอดมากเลยแหละนาน ตักเพลินจัดเลยตักได้ทั้งวันละ ครับผมเป็นงานเหมาไปเลยนะครับ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ปึ๊บ แป๊บจวดครับผมจวดครับ แป๊บนี่ มันเร็วมากเลยรีบแห่เนี่ยมันเร็วจังวะ เร็วมากเลยครับ สวิงอย่างเร็วเลยอ่ะ สวิงเร็วจัดโอ้โห โอ้ คือถ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่งกว่าจะเต็มนานชิบหาย นานมากเลยเนี่ยกว่าจะได้แต่ละเที่ยวนี่ทุกคน โอ้ บุกี้มันเล็กด้วยเนาะบุกี้เล็กๆเองรถคันตั้งใหญ่ แหว นี่ผมอันนี้ก็คือมุมมองของการมาเทนะครับ คือเวลาเรายืนอยู่บนรถดัมเราก็จะมายืนอยู่แบบนี้นะครับผม นี่แล้วแมคโครเราก็มาตักใส่ โอ้เลยกูว่า ดูมองนี้ดีกว่ามันเลย นี่มองนี้ไม่มีเลยครับผมนะขับได้สบายเลยแหละ มันสมจริงนะมุมมองนี้ เหมือนนั่งขับจริงๆอ่ะอู้ลงแรงมากเลย ลงเร็วมาก แต่มันเบรกไม่อยู่ครับ มันลงเกินไป ลงเร็วครับแต่เบรกไม่อยู่ครับ ดูอ่ะ ผมน่าจะตักให้ดูพ่วงหนึ่งนะทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ คือเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาตักกันต่อนะครับคือถ้าตักหนึ่งคันอ่ะใช้เวลาหนึ่งคลิปเลยนะครับ หนึ่งคันอ่ะสองพ่วงอ่ะโอ้ขนาดพ่วงนี้ยังนานเลยเนี่ยเห็นไหม พ่วงเดียวนะไอ้คือพ่วงเดียวนะคิดดูสองพ่วงดิ น่าจะใช้เวลา20 นาทีอ่ะผมคิดว่านะ นานจัดเลยอ่ะ ถ้าเอาแคทมาเมื่อกี้ใหญ่เนาะน่าจะไปไวมากกว่านี้นะครับ ไอ้บุกี้มันเล็กเกินไป เฮ้ยแคทมันตักได้ทีละ 7,000 นู่นไม่ใช่เหรอ 7,000 เนาะ 7,000 บวก 70,000 ก็ประมาณ20 ตักใช่ไหมหรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ โหนานจัดเลย นานมาก นานจริง แดดก็ส่องพระอาทิตย์ก็ส่องโอ้โหรถก็ไม่ติดฟิล์มอ้าว ให้ตายเถอะซาร่า จวดครับผมจะจวดครับผม เฮ้ยรถไหลหรือเปล่าวะเนี่ย รถไหลเหรอ รถไหลเหรอเมื่อกี้ ใช่ปะ ผมว่าน่าจะขึ้นเนินไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้รถไหลเหรอทุกคน ลองย้อนคลิปกลับไปดูได้ไหม ผมว่ารถไหลแล้วเมื่อกี้นะ เออว่ะ มันหนักนะครับทุกคนผมคิดว่านะคิดว่ามันหนักนะครับ มันหนักเลยเนี่ย นี่ คิดว่าน่าจะหนักนะครับ หนักมากเลยแหละเนี่ย แม่เบาลูกหนักโอ้โห จะขึ้นบ่อได้บ่ดอเดี๋ยว ผมว่าไม่น่าจะขึ้นบ่อได้หรอก นะครับน่าจะอยู่บ่อน่าจะอยู่ตรงนี้ยาวๆครับทุกคน คือถ้าอีกแบบหนึ่งอ่ะที่เป็นบ่อที่เราเคยเอาโกเบไปช่วยอ่ะ ที่มันจมอ่ะโอ้โหแม่งบ่อแล้วแม่งสุดจัดเลย บ่อนั้นแบบโอ้โหแบบเป็นบ่อที่สะทุนมากๆเลยครับ คือแบบรถขยับไม่ได้อ่ะคิดดู เป็นบ่อที่แบบเลวร้ายมากนะครับคือแบบไปตักในเที่ยวเดียวไม่เอาอีกเลยอ่ะ นะครับผมเป็นบ่อที่เลวร้ายมากเฮ้ยเต็มแล้วนี่ว่า เต็มแล้วเต็มแล้ว ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นดูนะครับผมว่าขึ้นไม่ได้หรอก ไป เฮ้ยได้เฉยว่ะโอ้ทางมันยังดีอยู่เนาะ โอ้ถือว่าแรงเหรอนะเนี่ย เฮ้ยเอาปลดล็อกลูกเลย เฮ้ยถือว่าแรงนะเนี่ยทุกคน โอ้ ถือว่ายังแรงนะผม โอ้โหแรงแรงจัดแรงจัดก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมก็จะคงปิดไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนก็คงจะไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะว่ามันจะคลิปมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปตักแล้วก็คลิปต่อไปก็ไปเทเหมือนเดิมแล้วกันนะผมโอ้โหคือแบบกว่าจะได้แต่ละเที่ยวนี่นานมากครับทุกคน คือทรายนี่โอ้โหราคาเที่ยวนึงนี่ราคานี่หลาย 20,000 นะเนี่ย 2-3 หมื่นนะเนี่ย หลายเที่ยวแล้วแพงมากนะครับผมนะหมายถึงราคารวมนะแล้วก็รถดำก็ได้ไป เที่ยวก็ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะนะ แล้วก็รถแมคโครก็ได้ไปเที่ยวนึงก็ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะผมไปหารแบ่งๆกันตามราคานะผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ